สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาธนูนะคะ การทำนายจะเป็นการทำนายในช่วงดาวย้ายราศีของเดือนธันวาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมก็สามารถดูได้นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในเดือนธันวาคมจะมีดาวย้ายราศีนะคะ คือดาวมฤตยูยกเข้าสู่ราศีเมษวันที่หนึ่งธันวาคม ดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่แปดธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สิบหกธันวาคมค่ะ ทุกลัคนาราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม คนลัคนาธนูก็เช่นกันนะคะ ในเรื่องการงานถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะ มีความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจทำมาในอดีต มันจะมาเห็นผลในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะ ถ้าคุณทำงานในองค์กรหรืองานประจำ เจ้านายให้การสนับสนุนอุปถัมภ์นะคะ หรือเป็นไปได้มีโอกาสได้ย้ายสถานที่ทำงานไปสู่สิ่งที่ดีกว่า หรือรับตำแหน่งหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจก็โอกาสที่จะนำความสำเร็จนะคะ หรือธุรกิจของคุณมีการขยายนะคะ มีลูกค้าเก่ายังอยู่ลูกค้าใหม่เข้ามานะคะ เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณทำมันลงตัวนะคะ ดังนั้นมันจะมาเห็นผลนะคะ กับเรื่องการเงิน เราจะเห็นได้ว่าการเงินนะคะ คุณจะมีโชคลาภนะคะ จากการเสี่ยงโชค คุณมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการทำงาน มีหลายๆท่านทำงาน สองตำแหน่งหรือ สองที่นะคะ มีอาชีพเสริมก็อาจจะทำให้รายได้เพิ่มมากขึ้น หรือธุรกิจที่คุณทำอยู่มันเห็นผลได้รับผลกำไรเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ คนลัคนาธนูเนี่ยเวลาที่ได้รับเงินมาแล้ว คุณจะ นำไปลงทุนนะคะ ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับการงานของคุณก็อาจจะเป็นไปได้มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซื้อเครื่องมือสื่อสาร หรือลงทุนทำธุรกิจนะคะ เพิ่มนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ มีการปรับปรุงธุรกิจที่คุณทำอยู่นะคะ นำมาต่อยอดทำให้เกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ คนลัคนาธนูนะคะ ต่อให้มีรายได้ คุณยังมีรายจ่ายที่รออยู่ แต่คุณยังสามารถที่จะเหลือเก็บได้ นั่นหมายความว่ารายได้ของคุณมากกว่ารายจ่ายนะคะ ดังนั้นขอให้นะคะระมัดระวังนิดนึงนะคะต่อให้รายได้ของคุณมากมายแต่จะมีคนลัคนาธนูบางท่านนะคะที่ชอบการเสี่ยงโชคต่อให้คุณมีโชคลาภก้อนใหญ่แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะหรือการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ด้านความรักนะคะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเช่นกันคนโสดพบรักกับคนที่คุณถูกชะตาหรือเป็นไปได้พบรักจากการทำงานจากการติดต่อนะคะประสานงานต่างๆเนื่องจากคนลัคนาธนูเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีนะคะประสานงานเก่งดังนั้นก็เป็นที่ชื่นชมหรือมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้วนะคะหรือมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วก็ถือว่าได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะมีโอกาสที่วางอนาคตร่วมกันมีการวางแผนซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือเป็นไปได้ได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะหรือมีความเข้าใจกันนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขปราศจากความทุกข์มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในธุรกิจร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นสมหวังสมปรารถนามีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตามีความอดทนมีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีพลังของความเป็นนักสู้และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ